สวัสดีค่ะ Wonder Wander Soul Love Life Tarot Reader ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานความรักนะคะ พลังงานโดยทั่วไป Love General Reading ให้กับชาวราศีตุลนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะ เข้าเดือนพฤศจิกาพฤศจิกายน November กันแล้วนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ พลังงานความรักโดยทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงกับใครเป็นพิเศษเนาะ ไม่ได้เป็นการดูส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ขอให้รับไปเฉพาะพลังงานบวกเท่านั้นนะคะ อะไรที่เป็นลบ อะไรที่คุณรู้สึกไม่โอเคไม่ใช่นะคะ อย่าไปคิดมาก อย่าไปดราม่าใดๆนะคะ ให้ผ่านไปค่ะเนาะ เออ ให้รับไปแต่เฉพาะพลังงานดีๆเท่านั้น ในส่วนของวันและเดือนที่เบนใช้เนี่ย เบนจะยึดของทางตะวันตกนะคะ ใส่ไว้ด้านล่างนี้แล้วนะคะ ว่าวันเกิดของคุณนะคะ ตกลงมาในราศี ตุลหรือเปล่านะคะ สำหรับ คลิปคลิปนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดใครเป็นตุลแต่ทางศาสตร์ไทยนะคะ ก็ดูได้เนาะ เอาที่คุณสบายใจนะคะ เอาที่คุณรู้สึกว่าดึง คุณมีอะไรดึงดูดเข้ามานะคะ ให้ฟังคลิปคลิปนี้นะคะ มันอาจจะมีข้อความใดๆส่งถึงคุณก็ได้นะคะ นะ แล้วอะไรอีก พลังงานนะคะ ก็สลับสับเปลี่ยนตัวตนกันได้เป็นคุณหรือเขา vice versa หรือเป็นพลังงานรอบๆตัวคุณนะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยนะคะ ที่สิงสถิตอยู่ใน ราศีตุลค่ะ โอเค งั้นขอเริ่มดูกันเลยนะคะ เราจะมาเช็คพลังงานโดยทั่วไปนะคะ โดยรวมนะคะ ที่ผ่านมาตอนนี้หรือที่กำลังจะถึงนี้ immediate future นะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุล ขอเช็คพลังงานโดยทั่วไปนะคะ ว่าของคุณตอนนี้เป็นยังไง พลังงานโดยรวมทั่วๆไปนะคะ รอบๆตัว Spiritual strength Throat chakra นะคะ หรือ จักระนะ chakra ขออีกสองใบนะคะ Very soon Religious factors นะคะ โอเค พลังงานโดยทั่วไปของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ มองดูว่าช่วงนี้นะ มันมีอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะแสดงออกหรือปล่อยออกหรือว่าพูด จากที่คุณรู้สึกไม่ค่อยได้นะคะ Throat chakra มันแบบเป็นช่วงระหว่างเขาเรียกนะคอนะคะนะจักระตรงตรงช่วงระหว่างนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องราวของของการที่เราจะ express your feeling อ่ะคือแสดงความรู้สึกหรืออยากจะบอกอะไรแต่เรารู้สึกว่าเรา ไม่สามารถบอกได้เต็มที่ ไม่แสดง ไม่สามารถที่จะแสดงความรู้สึกได้เต็มที่อะไรประมาณนี้นะ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่า ในคอของคุณมันเหมือนมีอะไรติดๆขัดๆ หรือมันแบบ <coughs> เขาเรียกอะไร เหมือนแบบ มันมีอะไรบล็อกอยู่อะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็น throat chakra ของคุณจักระตรงนี้ที่มันบล็อกอยู่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะ เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของคุณได้นะคะ ให้กับใครก็ตามรอบๆตัวคุณเนาะ อันนี้เป็นเรื่องของพลังงานนะคะ แต่ถ้าเกิดใครป่วยอยู่อะไรอยู่ก็ไปหาหมอนะ เออ อะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดพลังพลังงานคือมันมีอะไรบล็อกอยู่ในช่วงตรงนี้นะคะ มันเป็นช่วงที่แบบเป็น เป็น เป็นการพูดออกมาหรืออะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะไม่เต็มที่เนาะ อืม แล้วในตอนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าถ้าเกิด คนที่ ชอบเรื่องพลังงานหรือชอบเรื่อง spiritual เรื่องจิตวิญญาณ เรื่องเกี่ยวกับ ทำอะไรดีๆให้กับตัวเองอะค่ะ แบบส่งมอบพลังดีๆอะไรอย่างเงี้ยให้กับตัวเองนะ มันมองดูว่าตอนนี้ spiritual strength ของคุณน่ะ คือดูจะ จะ จะ จะพัฒนาขึ้นนะ มันดูแกร่งขึ้น มันดูแบบ มันดูมั่นคงมากขึ้น มันเหมือน เหมือนคุณ เหมือนคุณ อ่า อ่า เขาเรียกอะไร ทำ ทำทุกอย่างในตัวคุณ จิตใจคุณน่ะค่ะ อย่าง อย่างที่บอกไป ถ้าเกิดมันรู้สึกว่าอะไรมันบล็อกอยู่อะไรอยู่ เหมือนคุณพยายามที่จะจัดการกับมันน่ะนะ spiritual จิตวิญญาณของคุณนะคะ เออ สิ่งรอบๆข้างพลังงานรอบตัวเหมือนทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นเนาะ ในด้านของความรักความสัมพันธ์น่ะ เม้นมองว่าดูไปตอนนี้นะคะ เหมือนบางคนนะคะ อาจจะเจอใครที่อาจจะต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนากันเนาะ มันมีผลต่อ อ่า เป็น factor อะ เป็นปัจจัยนะคะ ในการคบกันหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะ เออ หรือเขาคนนี้เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเพิ่มพลังเกี่ยวกับ spiritual path นะคะ แบบ เออ ให้ ให้ ให้มันเหมือนแบบว่าสอดคล้องไปกับเขาหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เหมือนเขาทำ เหมือนเขาเข้ามาแล้วคุณมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ หรือบางคนอาจจะแบบ อาจจะรู้สึกว่าอะไรก็ตามในตอนนี้ที่มันรู้สึกว่า มันมีอะไรให้คุณต้องตัดสินใจนะคะ มัน clear clearly decide what you want so that it comes to you to now ก็คือเหมือนแบบว่า เหมือนคุณตอนนี้คุณต้องการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะ เหมือนพยายามที่ เหมือนคุณรู้ว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรอะ แต่มันมองดูว่าเร็วๆนี้อะค่ะ very soon เนาะ มันจะทำให้คุณเคลียร์ทุกอย่างตรงนี้ออกไปได้นะ ถ้าเกิดคุณ work on พลังงานของคุณแบบว่าทำให้ให้มันบาลานซ์ ให้ vibration ให้ เอิ่ม อ่า vibration คือเหมือนแบบ การสั่นสะเทือนของพลังงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในตัวของคุณอะไรอย่างเงี้ย ให้มันสม่ำเสมอ ให้มันสูงๆเนาะ รักตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ย คิดบวกอะไรอย่างเงี้ย ให้มันมากขึ้นมันก็จะยกระดับของ vibration ตรงนี้ขึ้นมาได้ ทำให้คุณดึงดูด อะไรดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ เนาะ โอเค ราศีตุลนั่นคือพลังงานรอบๆตัวนะคะ งั้นขอดูพลังงานความรู้สึกและตัวตนของคุณนะคะ พลังงานของราศีตุลนะคะ ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง Queen of Wands, Eight of Pentacles, Eight of Swords, Two of Cups แล้วก็ Four of Pentacles นะคะ ตอนนี้ดูคุณค่อนข้างมีเสน่ห์ ดูมีความมั่นใจค่อนข้างมากในตัวคุณเอง อาจจะเป็นเพราะว่าคุณกำลัง พัฒนาพลังงาน กำลังทำให้ตัวคุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ คุณรู้สึกอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะ คุณอาจจะเจอใครสักคนที่คุณรู้สึกว่าใช่ ว่า ว่าคนคนนี้เขาคือ soulmate ของคุณ แต่มันยังมีอารมณ์ของคนที่ยังอยากเก็บตัว ยังอยากไว้ตัวนะคะ หรือบางคน มันมีอดีตอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณรู้สึกไม่โอเค หรือว่ามีเรื่องราวที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณระหว่างคุณกับเขาอะ ที่คุณรู้สึกว่า คุณ คุณยังลืมมันไม่ได้หรืออะไรแบบนี้ก็เหมือนกันนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะรู้สึกว่า ในตอนนี้เหมือนคุณ อยู่กับตัวเองแล้วคุณอยากพยายามที่จะออกมาจากโมเมนต์อะไรเดิมๆ ความ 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 ความเป็นอยู่เดิมๆ ความคิดเดิมๆของคุณ แต่คุณไม่สามารถที่จะ ออกมาจากตรงนั้นได้นะ แต่ตัวคุณอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ คือการที่คุณเจอใครสักคนแล้วคุณเริ่มต้นเนี่ย คือเหมือนแบบว่าคุณอยากจะเริ่มต้นในทางที่ดีอะนะคะ เหมือนตอนนี้คุณกำลัง อย่างที่บอกไปดูเหมือนคุณกำลังอาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่นะ อยากจะทำอะไรที่ คือเหมือนกำลังดูว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ในตอนนี้ขณะที่ ที่ ที่แบบว่าเก็บตัวเองอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คุณกำลังดูว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ แล้วคุณ <coughs> อยากจะเคลียร์พลังงานตรงนั้นนะคะ พลังงานที่มันไม่ดีทั้งหลาย แล้วก็ เอ่อ เลือกรับแต่พลังงานที่ดี แล้วก็จะได้ตัดสินใจบางอย่างนะคะ ให้มันแบบว่าถูกต้องเนาะ เหมือนคุณ คุณค่อนข้างที่จะมีใช้สมาธิแล้วก็ใช้สติอยู่กับตัวคุณเองค่อนข้างเยอะนะคะ แต่คนที่คุณคุยด้วยอ่ะ คุณรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ เขาคือคนที่แบบเป็น Two of Cups อะ อยากจะ อยากจะไปต่อด้วย อยากจะมีความสุขด้วยอะไรแบบนี้นะคะ คนคนนี้ที่เข้ามาหรือกำลังคุยอยู่มีประเด็นอยู่อะไรประมาณนี้นะ แต่ตัวคุณน่ะ ในตอนนี้เป็นว่ามันมีลักษณะของคนที่เริ่มมีความมั่นใจในความ ใน ในตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เสน่ห์ ความสดใสพลังงานไฟของคุณในตัวคุณน่ะ นะคะ มัน มันมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ แต่แค่ว่าในตอนนี้มัน มันมีบางอย่างที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจ ซึ่งตัวคุณเองก็ ก็น่าจะรู้ดีว่ามันคืออะไรนะคะ อืม โอเค งั้นขอเช็คพลังงานของคนคนนี้นะคะว่าเขาเป็นยังไง พลังงานของคนที่ชาวราศีตุลคุยด้วยอยู่ ตอนนี้นะคะ เขาเป็นยังไงเอ่ย King of Cups Seven of Wands King of Swords Knight of Pentacles แล้วก็ The Sun คนที่คุณคุยด้วยบางครั้งมันมองดูว่าเขาเป็นคนที่เหมือน come in แบบ hot and cold อะ นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไป นึกจะคุยก็คุย นึกจะนิ่งก็นิ่งนะคะ ตอนนี้เขาดูเป็นอะไรแบบนี้ เหมือนตัวเขาเองเขาก็มีอะไรที่รู้สึกว่าเขา protect ตัวเองอยู่เหมือนกันนะ แล้วคนคนนี้เบ้นมองดูไปเหมือนเขาก็พยายามที่จะเรียนรู้อะไรใน ในตัวของเขาเอง อยากที่จะ อยากที่พัฒนาอะไรบางอย่างในตัวเขาเองด้วยอะค่ะนะ เขาก็เลยเหมือนปกป้อง ตัวเขาเองเหมือนกันนะ เหมือนปกป้องความรู้สึกความเป็นตัวตนของเขานะคะ อย่างบางครั้งเขาอาจจะเข้ามาคุยคุยคุยแล้วเขาก็หายไป เขาก็นิ่งไปเนาะ แต่เขาก็มี มี มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ เหมือนเขา เหมือนตัวเขาเองก็พยายามที่จะ หาคำตอบอะไรบางอย่างในตัวเขาเองเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เหมือนคุณทั้งสองอะกำลัง work on yourself อะ คือเหมือนกำลัง อ่า พัฒนาตัวตนของคุณน่ะค่ะนะ พัฒนาตัวตนของคุณ ความรู้สึกของคุณ ให้ไปจุดที่แบบว่า ฉันต้องการอะไรอะ ฉันต้องการให้ความสำคัญนี้ เอ่อ ความสัมพันธ์นี้ไปเป็นแบบไหน ฉันต้องการให้ชีวิตของฉันเป็นแบบไหน เหมือนคุณทั้งสองคนอยู่ในโมเมนต์ อยู่ใน อยู่ใน อ่า จังหวะช่วงชีวิต จังหวะของช่วงชีวิตมันเป็นแบบนี้ในตอนนี้อะนะคะ มันมีอะไร คือเขาก็มีอะไรให้เขาต้องคิดด้วยอะไรด้วยนะ ในบางครั้งคนคนนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะติดต่อคุณมานะคะ เขาอยากจะติดต่อคุณมา เขาอยากที่จะคุยกับคุณ นะ แต่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างช้า แล้วบางครั้งเวลาเขาจะติดต่อ เหมือนเขาก็แอบ แอบนิดหนึ่งอะ กลัวว่าคุณจะ อ่า คุยกับเขาไหมก็มีเหมือนกันนะ อารมณ์แบบนี้ คือ ค ดูตัวคุณเองคุณก็มีกำแพงเล็กๆ กำแพงแบบก่อกำแพงขึ้นมาปกป้อง เขาเรียกอะไรนะ แบบ อ่า อ่า คือแบบมี มีกำแพงที่เหมือนแบบ ป้องกันความรู้สึกหรือตัวตนของคุณต่อเขาเหมือนกัน อะไรแบบนี้ค่ะนะ เขาก็เลยเข้ามาแบบ hot and cold อะ คนคนนี้เนาะ อืม อืม แต่เขาเข้ามาอยู่เรื่อยๆอะแต่มาลักษณะของช้าๆแบบ logic เป็นผู้ใหญ่ อารมณ์เหมือนแบบค่อนข้าง mature นะคะคนคนนี้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางทีก็หายไปเลยบางทีก็กลับมารัวๆหรืออะไรแบบนี้เนาะอืมตัวคุณตัวคุณเองอะก็เลยอาจจะอยากจะแบบมองอะไรให้มันเคลียร์กว่านี้นิดนึงก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะไปต่อคนนี้ยังไงอะไรแบบนี้นะคะ งั้นขอดูแนวโน้มนะคะแล้วก็ไพ่แนะนำนะคะกับความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้ The Emperor Queen of Cups The Chariot นะ โอเค A New Love นะคะ Destiny โอเค Sudden Separation นะคะ Be assertive แล้วก็ remain positive อีกสองใบเป็น hidden truth นะคะ มีอะไรที่อาจจะ เขาหรือคุณบอกกันออกมาไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยนะ You were the best thing in my life. I wish I could take back my words นะคะ ก็คือว่าคุณสองคนนะคะนะอาจจะเป็นเพราะว่าในตอนนี้มันมีอะไรที่เงียบหายนะคะ เขาอาจจะ หายไปจากคุณ มันมีอะไรที่เหมือนเหมือนเหมือนตอนนี้อาจจะหยุดคุยกันไป เพราะว่า เหมือนเหมือนเขาอาจจะพูดอะไรกับตัวคุณหรือหรือคุณพูดอะไรกับตัวเขาอะแต่แต่มันเป็นอารมณ์ของความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนมี destiny นะมันเหมือนคุณหรือเขาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ที่ได้เจอที่ได้เกิดมานะกับกับกับตัวตัวคุณนะคะคุณรู้สึกหรือมันเป็นมันเป็นความรักครั้งใหม่ที่รู้สึกดีเนาะแต่มันมีใครบางคนในความสัมพันธ์นี้อย่างที่บอกไปมันอยู่ลักษณะของ energy the emperor ด้วยนะคะนิ่งๆนะคะอาจจะแบบไม่ค่อยทำอะไรแต่คิดนะเนาะดูเป็นผู้ใหญ่นะคะดูอาจจะเป็นคนที่คุณคุยอาจจะเป็นคนที่อยู่ทางไกลนะเป็นคนต่างชาติหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอาจจะต้องใช้การเดินทางนะคะเหมือนตอนนี้มันมีอะไรให้ ให้คุณหรือเขาจะต้องเลือกต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงนะคะอืมคือคือหรือบางคนนะคะถ้าไกลกันเขาก็คิดอยากที่จะมาหานะจะกำลังดูว่าจะมายังไงคุณกับเขาได้เจอยังไงกันหรืออะไรแบบนี้เนาะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเฝ้ารอเฝ้าดูกำลังพิจารณาแบบดูใจดูความรู้สึกของตัวเองก่อนนะคะแต่เหมือนไพ่เขาก็จะแบบเหมือนประมาณว่าให้คุณน่ะ แสดงออกอะแสดงออกในสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะแบบ แบบ be assertive คือคุณรู้สึกอย่างไรคุณก็พูดไปตรงนั้น คือคุณต้องแบบอย่างที่บอกไปตรง throat chakra ตรงจักระตรงแถวๆคอของคุณน่ะอาจจะมีอะไรบล็อกคุณอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณเคลียร์พลังงานตรงนั้นออกไปได้อะนะคะให้แสดงออกให้คุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ remain positive นะคะให้คิดบวกเข้าไว้ในความสัมพันธ์นี้เนาะเพราะจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่มันแบบดูไม่โอเคเลยอะแต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่บางคนอาจจะพูดอะไรไปแล้วมันกระทบจิตใจใครมาจึ๊กหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้มีอะไรเงียบหายไปหรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ hot and cold นะคะแบบว่าคือเข้าเข้ามาแล้วออกไปหรืออะไรประมาณนี้นะมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้แสดงออกซึ่งอารมณ์ความรู้สึกที่แท้จริงต่อกันมันเลยแบบอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเราคิดยังไงคุณก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณหรืออะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่ามันยังเป็นไปได้ต่อแค่ว่ามันมันจะเป็นแบบค่อนข้างช้าๆในช่วงนี้นะคะมันอาจจะแบบเป็นช่วงเวลาของต่างคนต่าง พัฒนาตัวตนของตัวเองอะพัฒนาคือดูความรู้สึกดูอะไรของตัวเองกันไปในตอนนี้อาจจะเงียบๆหน่อยแต่ว่า ให้ให้ remain positive เอาไว้นะคะเพราะว่ามันยังไงมันก็ยังดูเป็นความรักที่เหมือนมีโชคชะตาพามาให้เจอกันเป็น destiny เป็น soulmate อะไรกันอยู่นะคะโอเคค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุลขอบคุณมากที่ติดตามชมกันค่ะสวัสดีค่ะ